วันนี้กินขนมอะไรกันดีไปซื้อขนมกันไหม
ไปสิ ไป กำลังหิวอยู่พอดีเลย เห็นว่ามีขนมใหม่เพียบเลย
ไป
ไปไปไปเร็ว
รีบซื้อนะจะหมดเวลาแล้ว
โอเค
อันนี้เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ 5 บาท 5 บาท
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
วันนี้เราจะมาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองไทยในหัวข้อ ในปัจจุบันสังคมไทยเราโลกพบเจอมากที่สุดเลย80%เลยก็คือการ นั่นเองนะ ส่วนมากเราจะไม่สนับสนุนคนที่ทุจริตและไม่ร่วมอะไร ร่วมมือ ทีนี้ เราก็เลยคิดว่าการโกงนั้นโกงบ่อยๆจนเป็นเรื่องปกติจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติไหม ไม่เป็นเรื่องปกติถ้าเจอคนโกงเมื่อไหร่เราควรที่ไม่ต่อ ต้านเพราะว่าการโกงนั้นไม่ใช่เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องปกติ หมดเวลาเรียนแล้วอ้าวไปกินข้าวกันครับไป
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ไปซื้อขนมกินกัน
เราก็จะขึ้นไปทำการบ้านแล้วส่งคำต่อไปแล้ว ไปได้ไปเร็วได้
เธอขนมมัน10 บาทมันขาดบาทหนึ่งนะเธอ
ไม่เป็นไรหรอกแค่บาทเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกแค่ส่งคนมาเยอะๆครูไม่สังเกตหรอก
ไม่ได้ยังไงก็ผิด ไม่ได้ฟังที่ครูเขาสอนหรอ
บางคนคิดว่าการโกงเล็กๆน้อยๆทำไมกลายเป็นเรื่องปกติ แต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องปกติไหม เป็นเรื่องไม่ปกติ เราไม่ควรร่วมมือและก็สนับสนุน ถ้าเจอคนโกงเมื่อไหร่เราควรที่ไม่ต่อต้าน เพราะว่าการโกงนั้นไม่ใช่เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องปกติ
บาทเดียวก็ถือว่าผิด งั้นเราไม่ซื้อให้แล้ว ถ้าโดนโกงแบบนี้บ้างเธอจะรู้สึกยังไง
เฮ้อไปช่วยคนอื่นซื้อก็ได้
อย่างไข่เค็มหนึ่งลูก ต้นทุนเรา6 บาท เราขาย7 บาท เราได้กำไร1 บาท ลูกค้าเอาไปทาน ทานเสร็จแล้วแอบข้างจานซ่อน ไม่จ่ายเงิน ทุนก็ไม่ได้กำไรก็ไม่ได้ อันนี้คือการโกงคือเราไม่ได้กำไรแล้ว อย่างสมมุติว่า ทานของเรา10 ครั้งแล้วไม่จ่ายเงิน1 บาทเนี่ยก็คือกำไรคือเงินของเรา คือเราก็ไม่ได้ในส่วนตรงนั้นแล้วค่ะ
ค่ะก็ในส่วนในการโกงเกี่ยวกับเล็กๆน้อยๆ1 บาท2 บาทอย่างของเราเนี่ยเราจะมีกาแฟที่ในราคาเราเป็นโปรโมชันลดอยู่แล้วจะเป็นประมาณแก้วละ27 บาทแก้วละ29 บาทอย่างงี้พอเวลาเราคิดรวมจะต้องมีเศษ1 บาทถ้าเกิดลูกค้าจ่ายเราอย่างสมมุติว่า71 บาทอย่างเงี้ยลูกค้าจ่ายเรามา70 70 70 3คน4คนขึ้นมาเศษบาทหนึ่งบาทหนึ่งอะก็คือกำไรของเรา ที่เราจะต้องไปซื้อต้นทุนไปซื้อสิ่งของมาซื้อวัตถุดิบมาทำต่อ ถ้าลูกค้า10คน20คนขึ้นไปก็ทำให้เราไม่มีกำไรตรงนี้ขาดทุนตรงนี้ ค่ะ1 บาทก็มีค่านะคะอย่าโกงเราเลยอย่ามักง่ายกับเราด้วยเงินแค่1 บาท